ใครที่เสร็จแล้วบรรทัดถัดมาค่ะนักเรียนเขียนตอบรอไว้เลยแบบนี้ เขียนตอบเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เชอแตมหนูเสร็จยังคะ คำสั่งสั่งว่าจงบอกชื่อมุมเพราะฉะนั้นนักเรียนเขียนชื่อมุมเป็นตัวอักษรก่อน นะคะ นักเรียนช่วยบอกพร้อมกันค่ะมุมนี้ชื่อว่ามุมอะไร
ก ย
โอ้ดีมากค่ะมีบางคนขึ้นต้นกอมาก่อนละแต่เพื่อนบางคนบอกไม่เอามันต้องขึ้นต้นด้วยคำว่ามุมก่อนนักเรียนเขียนตอบเลยค่ะเขียนว่ามุมกยน ไหนใครไม่เขียนชื่อมุมกยนบ้าง ใครเขียนชื่อมุมนยกได้ไหมคะ ได้แล้วแต่นักเรียนเขียนอย่างใดอย่างหนึ่งถ้านักเรียนเขียนว่ามุมนี้ชื่อมุมกยนแบบนี้แล้วก็เขียนต่อเลยค่ะ เขียนแทนด้วย เราใช้หมวกเวียดนามก่อน เขียนแทนด้วยนักเรียนก็ตามด้วย ชื่อมุมเลยแต่ไม่ต้องมีคำว่ามุมก็ตามด้วยกยน เสร็จแล้วเราใส่หมวกเวียดนามตรงไหน
ยอยักษ์
ยอยักษ์ใส่แบบนี้ ใส่เลยเส้นบรรทัดขึ้นไปได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้แบบนี้เลยค่ะ แต่นักเรียนบอกว่าหนูจะไม่ใช้หมวกเวียดนามได้ไหมคะหนูจะใช้สัญลักษณ์แทนมุมเล็กๆได้ไหม ได้นะคะอันนั้นครูก็ไม่ว่าแต่ให้นักเรียนทราบไว้ว่าเราใช้ได้ สองแบบตอนนี้นะคะมีมุมแบบนี้กับมุมที่เป็นมุมย่อๆเล็กๆ แต่เดี๋ยวต่อไปครูจะใช้แค่เฉพาะหมวกเวียดนามนะคะ นักเรียนถ้าใครอยากใช้แบบนี้ครูก็ไม่ว่าแล้วแต่นักเรียนนักเรียนอาจจะใช้แบบนี้นะคะถ้านักเรียนใช้สัญลักษณ์ของมุมแบบนี้นักเรียนก็ตามด้วยกยนแบบนี้ค่ะ ใครจะใช้แบบนี้ก็ได้ครูก็ไม่ว่าแต่เดี๋ยวต่อไปนะคะชั่วโมงถัดๆไปครูจะใช้เฉพาะหมวกเวียดนามนะใช้แบบเดียวเลย แต่นักเรียนถ้าอยากใช้แบบนี้ต้องเขียนให้ถูกต้องอย่าเขียนเหมือนเครื่องหมายน้อยกว่าครูไม่เอานะคะ ครูบอกแล้วว่าการเขียนสัญลักษณ์ของมุมแบบนี้ แขนของมุมแขนล่างเนี่ยต้องอยู่บนเส้นบรรทัดแขนนี้อยู่เฉียงเฉียง ห้ามเขียนเหมือนเครื่องหมายน้อยกว่าไม่ได้ คนละเรื่องกัน เสร็จไหมคะ เสร็จแล้วนะ นักเรียนบอกว่าถ้าหนูไม่เขียนว่ามุมกยนหนูจะอ่านจากนมาได้ไหมได้แล้วแต่นักเรียนนักเรียนอาจจะบอกว่าเป็นมุมนยก เพราะฉะนั้นการเขียนสัญลักษณ์ต้องเขียนให้ไปด้วยกันนักเรียนก็เขียนนยกแล้วก็มีสัญลักษณ์หมวกเวียดนามอยู่ด้านบนนะคะหรือนักเรียนอาจจะเขียนด้วย มุม แบบนี้ก็ได้ แต่ถ้านักเรียนเขียนว่ามุมนี้เราเรียกว่ามุมนยกพอไปเขียนสัญลักษณ์หนูเอากมาก่อนได้ไหม ไม่ได้มันไม่ไปด้วยกันนะคะต้องไปด้วยกันแบบนี้ค่ะ จะเขียนแบบไหนก็ได้นี่ไม่ว่ากันนะคะเสร็จไหมตัวอย่าง ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปข้อที่หนึ่ง นักเรียนเขียนข้อที่หนึ่งรอไว้ค่ะ ตัวอย่างใครยังไม่เสร็จยกมือ วันนี้ครูจะให้นักเรียนวาดรูปด้วยนะคะเดี๋ยวเราวาดรูปด้วยทุกข้อเลย ไปนะ ข้อที่หนึ่งค่ะ วาดรูปแบบนี้เลย นักเรียนคะแขนของมุมที่อยู่เส้นล่างเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าเป็นลักษณะของเส้นตรงเพราะฉะนั้นอยู่บนเส้นบรรทัด วาดแบบนี้เลยค่ะ ครูให้เวลาวาด1 นาทีเพราะว่าครูว่าไม่ยาก ข้อที่หนึ่ง วาดรูปลงไปเลยค่ะ พอวาดรูปเสร็จนักเรียนบรรทัดถัดมานักเรียนเขียนตอบรอไว้ก่อน ใครทำได้เขียนเลยแบบไหนก็ได้แล้วแต่นักเรียนสะดวก นักเรียนเรียกชื่อมุมเลยค่ะแล้วก็เขียนสัญลักษณ์แทนมุมเหมือนตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ลงมือทำเลยค่ะครูให้เวลาข้อหนึ่งเนี่ยลองดูนะ2 นาที ปฏิบัติเลยค่ะ วาดรูปด้วยแล้วก็ตอบให้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวค่อยมาดูเฉลยจากครู ครูมองไปที่บางคนนักเรียนไม่เขียนสัญลักษณ์ส่วนโค้ง บอกว่ามุมอยู่ตรงนี้เขียนด้วยค่ะ บางคนนั่งเฉยแล้วคนที่นั่งเฉยแสดงว่าหนูเสร็จแล้วใช่ไหมคะโอ้เสร็จแล้ว ดีมากค่ะ ใครยังไม่เสร็จยกมือ ทุกคนเสร็จหมดแล้ว ยังเหรอคะให้อีก30วินาที ยากไหมคะเนี่ย ไม่ยาก เพราะฉะนั้นนักเรียนบอกชื่อมุมมาก่อน มุมนี้ชื่อว่ามุมอะไรถ้าครูชี้จากนอก่อนนักเรียนบอกชื่อเลยค่ะ ถ้าครูชี้จากนอมาก่อนนักเรียนก็เรียกว่ามุมนรคแต่ถ้าครูชี้จากคอไปก่อนล่ะคะนักเรียนต้องเรียกว่า ถ้าครูชี้จากคอไปก่อนนักเรียนเรียกว่ามุมครน ใครเขียนแบบนี้บ้าง ใครเขียนมุมครนบ้าง ดูตามนะคะแต่ใครเขียนมุมนรคเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนักเรียนใครเขียนมุมครน ดูตามเลยนะคะเดี๋ยวตรวจตามเลย มุมครน เสร็จแล้วนักเรียนเขียนต่อว่าเขียนแทนด้วยนักเรียนก็เขียนครนแล้วก็มีหมวกเวียดนามอยู่ตรงไหน รอเรือใครได้แบบนี้ยกมือ ขีดถูกเลยค่ะ แต่นักเรียนบอกว่าหนูไม่ได้ใช้หมวกเวียดนามหนูใช้เป็นสัญลักษณ์มุมย่อได้ไหมได้ใครได้แบบนี้ ใครได้แบบนี้ขีดถูกเหมือนกันค่ะให้ตรวจตามไปเลยนะคะ เห็นไหมคะว่ามุมนี้เราเรียกว่ามุมครนเวลาเขียนสัญลักษณ์แทนมุมนักเรียนใช้สัญลักษณ์มุมเล็กๆแล้วก็ตามด้วยครน นะคะมุมต้องเป็นเหมือนกันนะ แต่ถ้านักเรียนบอกนักเรียนเรียกจากนอมาก่อนอ้าวตรวจนะคะใครเรียกจากนอมาก่อนก็ได้เหมือนกันก็จะได้เป็นมุมนรคแต่จะเขียนแทนด้วยแบบนี้ได้ไหมไม่ได้มันจะต้องไปด้วยกันก็ต้องเป็นนรคสัญลักษณ์หมวกเวียดนามอยู่ตรง รอเรือ ใครได้แบบนี้ยกมือค่ะ ขีดถูกเหมือนกันค่ะ นักเรียนจะเรียกจุดไหนมาก่อนก็ได้แต่รอเรือจะต้องอยู่ตรงกลางแบบนี้ค่ะต้องไปด้วยกันนะ ถ้านักเรียนไม่ใช้หมวกเวียดนามแบบนี้นักเรียนอาจจะใช้สัญลักษณ์แทนมุมแบบนี้ก็ได้ให้หมด ใครได้แบบไหนให้หมดใช้แบบไหนให้หมด ผ่านไหมคะ ไหนใครผิดข้อที่1ยกมือ ใครเรียกชื่อมุมผิด ไม่มีดีมากค่ะต่อไปไปข้อที่2เตรียมวาดรูปเลยค่ะข้อที่2ค่ะ วาดรูปเสร็จนักเรียนตอบเลยนะ เรียกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ครูบอกแล้วเวลาครูตรวจเนี่ยครูจะดูว่าจุดยอดมุมอยู่ตรงกลางไหมถ้าอยู่โอเคใช้ได้เลย2 นาทีเช่นเดียวกัน แขนของมุมนะคะส่วนของเส้นตรงสอนอนี่อยู่ตรงเส้นสีเข้ม ตรงนี้ก็ขีดทะแยงมาด้านขวามือแบบนี้เลยค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะนักเรียนสังเกตว่ามุมครูนี่อยู่ริมซ้ายใช่ไหม นักเรียนก็น่ารักมากเลยนักเรียนก็ วาดมุมของนักเรียนเนี่ยติดเส้นแดงหมดเลยนักเรียนเขียนตัวอักษรไม่ได้การวาดมุมของนักเรียนอยู่ตรงกลางเสมอ วาดกลางเสมอค่ะครูบอกไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วแล้ว นักเรียนต้องวาดรูปอยู่ตรงกลางเสมอไม่งั้นมันจะเหลือที่ทำไมมากมายแต่ของครูเนี่ยครูเว้นไว้ เนี่ยครูมองไปหลายคนเลยนักเรียนเขียน สอศาลาเนี่ยเกือบจะอยู่นอกเส้นแดงแล้ว เพราะนักเรียนไปวาดมุมตรงนี้อยู่ติดเส้นแดงเลย อยู่ตรงกลางค่ะรูปที่ครูนำเสนอเนี่ยให้นักเรียนวาดนักเรียนต้องวาดตรงกลางหน้ากระดาษของนักเรียน เดี๋ยวท้ายชั่วโมงครูจะสุ่มนักเรียนนะคะขอสมุดมาดู ว่าเวลาที่นักเรียนปฏิบัติตามครูบอกเนี่ยนักเรียนปฏิบัติถูกต้องไหม เดี๋ยวขอมาให้ไปทางต่างจังหวัดดูด้วยว่านักเรียนป .4 ทับ 1ทำงานเรียบร้อย เสร็จยังคะข้อที่2เสร็จแล้วนะคะเราเรียกได้2แบบถ้าครูชี้ที่กอก่อนนักเรียนเรียกว่า ตอบพร้อมกันดังๆค่ะพร้อมค่ะ ถ้าครูชี้ที่กอก่อนนักเรียนเรียกชื่อมุมว่า เรียกว่ามุมกศน ใครได้แบบนี้ แสดงว่ามาถูกทางแล้ว นักเรียนเขียนต่อว่าเขียนแทนด้วยนักเรียนก็เขียนกศนแล้วก็มีสัญลักษณ์หมวกเวียดนามอยู่ตรงสอศาลาแบบนี้ ห้ามกลางเต็ม3ตัวไม่เอานะคะเอาแค่ตรง สอศาลา ใครได้แบบนี้ยกมือ ขีดถูกค่ะถ้านักเรียนไม่ใช้หมวกเวียดนามนี้นักเรียนใช้ สัญลักษณ์ย่อแทนมุมได้ไหม ได้แล้วแต่ หรือนักเรียนใช้ไม่เรียกจากกมาก่อนนักเรียนจะเรียกจากนมาก่อนได้ไหมได้นักเรียนก็เรียกว่ามุมนสกใครเขียน